วันนี้จะพาทุกคนมาดูชีวิตระหว่าง 1 วันของก้งกับแก๊ปนะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าก้งกับแก๊ปนี่อายุห่างกัน 12 ปีครับพี่น้อง เราอาจจะสนิทกันเหมือนเพื่อน แต่รู้บ่ว่าก้งได้มีเวลาใช้ชีวิตอยู่กับแก๊ปจนแก๊ปอายุได้ 6 ขวบ หลังจาก